สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก ฮะ ลิ้นลีมาคอยอึกอึกอยู่ สบายดีกันบ่จ้ายายนาลีไปหาหมอมาแล้วพี่น้อง ไปตรวจไปเอาไอ้แนวตรวจตรวจคลื่นหัวใจ ไปเอาแนวตรวจคลื่นหัวใจใส่ ยายลี หมอก็สิมาฮอดบางนึงนี่จ้า โอ้ยนี่ โอ้ ไปเอาแนวตรวจตรวจคลื่นหัวใจพี่น้องจ้า คุณหมอเพิ่นบ่ให้แกะออก เวลาเฮาสิอันนี้ก็ ก็ออกวางไว้ข้างๆว่าซั่นเพิ่นว่า นี่จ้า มันก็สิเป็นสาย แนวตรวจคลื่นหัวใจยายนาลีหมอเพิ่นน่ะสิตรวจคลื่นหัวใจมันสิมีแนวติดติดพี่น้องเนี่ยมันสิติดติดตามหัวใจน่ะ ติดมันสิเป็นแนวติดจั่งซี้ นำหัวใจยายลีเนาะอันทางนี้บ่มี สิมีอยู่นี่กับมีอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้นี่ ช่วงนี้พี่น้องเห็นบ่ ช่วงนี้ แล้วก็สิมีอยู่ช่วงนี้มีสี่จุด เห็นบ่จ้า อันยายนาลีว่าก็มาฮอดบ้านพี่น้องนี่ ตรวจคลื่นหัวใจของยายนาลีการเต้นของหัวใจ สิเป็นเครื่องไล่สายไล่ อันนั้นนี่เครื่องมันจ้ะ ยายนาลีก็สิวางไว้ข้างๆนี่ เครื่องมันเห็นบ่พี่น้องยายนาลีสิรีวิวให้เบิ่งนี่ สายนี่มันสิต่อ โอ้ยพุงข่อยออกสามชั้น ยายนาลีหัวก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย กล้องข่อยก็บ่ธรรมดาเด้อเดี๋ยวนี้จั่งใด โอ้ย หัวก็มาฮอดบ้านจ้า เป็นเมื่อยๆอยู่พี่น้อง โอ้ย รีแลกซ์ก่อนพี่น้องเอ้ย ยายนาลีก็มารีวิว วิดีโอให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไปหาหมอมาแล้วพี่น้องบ่แม่นไปหาหมอดอกไปใส่เครื่อง ไปเอาไอ้แนวตรวจคลื่นหัวใจจับจับนำหน้าอกเขาเนี่ย ที่ยายนาลีรีวิวให้เบิ่งหั่นล่ะนี่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า ขากล้องยายนาลีก็ตั้งบ่อยู่นี่ เพิ่นมันสิมีอยู่สี่จุดพี่น้อง มันสิมีอยู่นี่จุดหนึ่งแล้วก็อยู่นี่จุดหนึ่งนี่นี่ อยู่นี่จุดหนึ่งแล้วก็อยู่นี่จุดหนึ่งแล้วก็อยู่นี่จุดหนึ่ง มีอยู่สี่จุด สี่อัน ตรวจคลื่นหัวใจ การเดินของหัวใจยายนาลีมันปกติบ่ว่าซั่นหมอว่า หมอเพิ่นกดมาให้เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นเอาไปถอดให้เพิ่นจ้า มื้ออื่นก็ไปอีก บ่งข่อยไข้สองมื้อข่อยซมเลยพี่น้องเอ้ย ยายนาลีเป็นไข้สองมื้อ โอ้ย ก็สิไข้มื้อนั้นตากฝน ตากฝนฝนตกแรงๆนะ ตกแรงๆตากฝนบ่ทันได้อาบน้ำ อาบน้ำบ่ได้เพราะว่าหมอบอกว่าบ่ให้มันเปียก ถึกเปียกบ่ได้ว่าซั่นมื้อนี้ยายนาลีบ่ได้อาบน้ำ ถึกเปียกบ่ได้พี่น้อง นี่ พี่น้องจ๋านี่ ยายนาลีก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งเนาะนี่ล่ะ ตรวจแนวตรวจคลื่นของหัวใจว่าซั่นหมอว่า ที่จริงไอ้เพิ่นสิตรวจอยู่อั่น อยู่โรงบาลให้นอน ให้นอนตรวจอยู่โรงบาลล่ะบัดทีนี้ช่วงนี้โควิดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยบ่ให้นอนโรงบาล ให้มาฟังอาการอยู่บ้าน แล้วมื้ออื่นก็เอาถอดออก นี่มันสิเป็นสาย สายต่อ เป็นสายต่อเข้าในตัวเราพู้นน่ะ เข้าไปในตัวเราพู้นน่ะพี่น้อง เป็นสายต่อเข้าไปในตัวยายนาลีเด้อนี่ หมอก็สิมาฮอดมื้อนึงนี่พี่น้องเอ้ย ยายนาลีเมื่อยมากินตำบักหุ่ง อยากกินเผ็ดเผ็ดว่าซั่นฮอดบ่ได้รสฮอดบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บ คนป่วยเนาะ เอ้ย เป็นไข้ตากฝนซื่อๆก็ไข้ ปานว่ากระหม่อมบ่ทันได้ฮู้ปานแหมพี่น้อง อือ มื้อนั้นข้อยตากฝนเปียกหมดยอด มื้อวันหยัง วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ข้อยจำบ่ได้ ฝนตกแรงๆอะน่ะ โอ้ย ก็เลยเป็นไข้มาเลยบัดนี้ ตากฝนบ่ได้พี่น้องเอ้ย เป็นหนาวๆร้อนๆมื้อนั้น วึดวัดวึดวัดดีนะข้อยมียาไอ้ ยาดีคอลเจนน้องปอเพิ่นซื้อมาจากเมืองไทย ดีคอลเจนบ้านเรา ข้อยกินไปสองเม็ดส่วง แต่บ่ทันได้เชื้อไข้ยังยังอยู่ โอ้ย ยามมื้อคืนมันก็นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผมข้อย บ่ได้สระ ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วผัดมาไข้ สิได้เฮ็ดกับข้าวบ่น้อ คือจะกินน้ำส้ม กล้องข้อยก็ดุกดุกดิกดิกพี่น้องขอโทษเด้อจ้า อย่าสั่นนำกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวกินให้พ่อใหญ่หัวก็แล้วก็ขึ้นมานอนเล่นอยู่เทิงห้องเมื่อยแหม หมอเพิ่นบอกว่าอั่น ใส่อันนี้มาแล้วอย่าไป ไอ้ย่างไกลเด้อว่าซั่นข้อยก็บ่ไปดอกข้อยเมื่อยมื้อนี้ <coughs> บ่ให้อาบน้ำ บ่ให้อาบน้ำบ่ให้ที่ตรวจนี่มัน มันเปียกเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีก็ แต่อันหมอเพิ่นบอกว่าเวลาเธอนอนน่ะเธอเอาวางไว้ข้างๆเธอเด้อว่าซั่น เมื่อวานนี้แฮ่งคักกว่านี้พี่น้องข้อยบ่สดชื่นเลย เมื่อวานข้อยไข้แรงเนาะ ไข้แรงบ่สด <coughs> มื้อนี้มันไข้แน่แล้วตัวนี้ น้องปอว่าเมื่อวานอีแม่แฮ่งคัก จักว่าเป็นจั่งใดว่าซั่น หมอเพิ่นบอกเอาวางไว้เทิงข้างหมอน ข้อยก็สิวางไว้พี้ล่ะก่อน เป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงกันบ่จ้า ยายนาลีบ่ได้เป็นโควิดเด้อ เพราะว่ายายนาลีเป็นไข้ซื่อๆ เป็นไข้ธรรมดา ไข้ตากฝน คันบ่ตากฝนก็บ่ไข้เดะ ปวดหัวก่อนมันสิเป็นไข้นี่ตากฝนมื้อนั้น ก่อนสิเป็นไข้ ตากฝนบัดนี้อั่น ตากฝนแล้วว่าเป็นปวดหัว ปวดแฮงแฮง ยายนาลีก็สิขึ้นมา นอนพักผ่อนจักหน่อย ว่าซั่นเบิ่งตาข้อยโลดข้อยกินยาข้อยละอยากนอน กินยาก็อยากนอนตั่ว ก็สิเซิบ งีบ ตื่นบัดทีนี้สองทุ่มพู้นเดะบัดนี้ ตอนนี้จักโมงแล้ว ตอนนี้จักโมงแล้วบุ ห้าโมงติฮึ สี่โมงหรือห้าโมง ตื่นขึ้นบัดนี้ก็สองทุ่ม ลิลลี่ก็บ่กล้ามาใกล้แม่เดะเห็นแม่ป่วย ก็อยู่แต่มัน หมอเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ตรวจคลื่นหัวใจเพิ่นก็ให้เราใส่มาบ้าน ดูแลดีดีเนาะ แต่ว่าเราเป็นคนป่วยเพิ่นนี่เพิ่นดูแลดีดีทุกอย่างทุกแนวเลย วันที่สิบสี่หลัง หลังวันเกิดก็สิไปเช็กกระดูกบัดทีนี้ ไปสแกนกระดูก มึงดู ไปโรงบาลน่ะ ฮ้ายก็ไปนาข้อยก็งึดเจ้าของอยู่ เกิดมาชาติเดียวก็จักว่าโรคอิหยังแหน่เนาะ ติดตามห้อย ติดต้อยห้อยตามมานี่แหม สารพัดโรค โอ้ยเนาะ จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็มีโรคมีภัยคือกันหมดนั่นล่ะ แต่ละคนหั้นโรคบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ ยายนาลีก็เป็นกำลังใจให้ยายนาลีแหน่เด้อจ้า เอฟ ซี ของยายนาลี ผู้ใดก็ได้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ยายนาลีแหน่เด้อ มาตำบักหุ่งกินกับลูกมื้อหนึ่งหั้นก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง ก็เป็นสะลืออยู่ เหม็น ได้กลิ่นอยู่เดะ บ่แม่นโควิด ข้อยได้กลิ่นไหม้อยู่ <laughs> ข้อยเฮ็ดลาซานญ่าให้พ่อใหญ่แหม ข้อยบ่อยากรีวิวให้หมู่เจ้าเบิ่ง ไหม้ โอ้ย มันแม่นลาซานญ่าอิหยังบุ พ่อใหญ่ข้อยก็สิกินคือเก่าหั้นล่ะ ไหม้บ่เป็นตากินตากิน เปิดไฟแรงโพดที่ใดบุเนี่ย เลาก็สิกินคือเก่าหั้นล่ะ เมียเฮ็ดให้กินไหม้ปานใดก็กิน โอ้ยอย่ามากวนหลายมามีไม่สบาย No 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 there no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  here. Mommy have something there. You say the side side. No no really no. มาก็มากวน คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังดอกพี่น้องยายนาลีมารีวิว ที่ว่ายายนาลีไปหาหมอไปใส่แนวตรวจคลื่นหัวใจ หมอให้มาใส่อยู่บ้านอ่ามื้อหนึ่งคืนหนึ่งบ่แม่นมื้อหนึ่งมื้อนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะคืนหนึ่งมื้ออื่นเช้าสองโมงเช้ามื้ออื่นเช้าสิบโมงเช้าไว้เพิ่นแต่ว่าเราก็ต้องออกจากบ้าน ยายนาลีก็สิออกจากบ้านประมาณแปดโมงเช้าไปฮอดดับลินก็ไปฮอดโรงพยาบาลก็สิบโมงเช้าเอาใส่ถุงอันนี้ เอาไปไว้ มันสิมีถุงกระดาษสีน้ำตาลซองหนึ่งซองกระดาษน่ะเราถอดออกจากนี้แล้วเราถอดออกจากอันนี้แล้วเราก็เราถอดถอดจากอันนี้แล้วเราก็ไปอัน เอาใส่ซอง ไปไว้ reception ว่าซั่นเพิ่นบอกข้อย ผู้ชายพี่น้องเอ้ย ตรวจคลื่นหัวใจกับตรวจไอ้คลื่นหัวใจน่ะข้อยเจอแต่หมอผู้ชายข้อยก็ข้อยก็อยากอายเนาะ <laughs> ข้อยเจอแต่หมอผู้ชายสองเที่ยแล้ว หมอผู้หญิงบ่ได้เจอหมอผู้หญิงบ่ได้เจอ พวก nurse พวกพวกเนี่ยบ่ได้เจอผู้หญิงแหมมีแต่เคสของข้อยเจอหมอผู้ชายสองคนแล้วไปเช็กคลื่นหัวใจกับใส่อันนี้คราวก่อนนี่ก็ผู้ชายเช็กอยู่นั่นล่ะ โอ้ยคราวนี้ก็ใครอยู่เขาบ่เฮ็ดโดนเขาติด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 แล้วก็แล้ว แต่ข้อยก็อยากอายคือเก่าหั้นล่ะ เปิดเสื้อให้เขาเบิ่งเนาะไผสิบ่อาย <laughs> ยายนาลีมาเว้าสู่พ่อใหญ่ฟัง พ่อใหญ่ว่า เขาเฮ็ดคราวเขา อั่น ใส่คราวเดียวหนึ่งว่าซั้นเขาเฮ็ดคราวเดียวหนึ่งเขาบ่ได้เฮ็ดโดนว่าซั้นว่า โอ้ยยายนาลีก็ไปตรวจ อั่น อีกสามเดือนไปตรวจมะเร็งปากมดลูกอีกล่ะมีแต่ไปกับไปโรงบาลโอ้เที่ยวไปแต่ดับลินไปหาแต่หมอบัดทางไปนาเอาโลดแหม โอ้ยเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งไปเบิ่งโรงบาลน่ะ ไปนั่งอยู่โรงบาลน่ะ แบบใจหดหู่เดะเนาะ ข้อยมื้อนี้ข้อยไปข้อยไปนั่งอยู่หน้า reception หม้องนั้นมันสิมีหม้อง อั่น พักคนป่วยให้คนนั่งรอญาติอิหยังเนาะข้อยไปเบิ่งผู้เฒ่าห่าลางคนน่ะ โอ้ย่างออกมาจากห้องแต่ละคนห่าลางคนก็ ให้ก็แบบเฒ่าๆมีแต่เฒ่าๆเก็บป่วยเก็บนั่นเก็บนี่เนาะ คือจั่งว่าสิละสังขารอิหยังซี้นะ ซุมพ่อเฒ่าห่าลางคนก็ไปตรวจร่างกายรึไปตรวจอิหยังย่างกะเผลกกะเผลก ฝรั่งก็บ่จูงพ่อพ่อก็สิล้มแหล่บ่ล้มแหล่ โอ้ข้อยก็ไปนั่งสังเกตคักข้อยว่าโอ๊ยคือบ่จูงพ่อเจ้าของนี่เนาะ บักหล้าเอ้ยซั้นดอก ไล่พ่อย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะใส่เข็นรถไปหั้นแหม โอ้ยฝรั่งมันก็บ่รู้จักช่วยเป็นบางคนติหนิห่าลางคนเขาก็ช่วยอยู่เดะเนาะข้อยก็บ่ได้ตีรวมดอกข้อยเห็นมื้อนี้ข้อยไปนั่งอยู่หน้าโรงบาลแบตโทรศัพท์ข้อยมันหมดข้อยบ่ได้รีวิว มื้ออื่นมื้อแลงข้อยสิชาร์จอย่างเต็มที่มื้ออื่นข้อยสิรีวิวเพราะว่ามื้ออื่นข้อยสิไปถอดเครื่องอันนี้ให้หมอ อืมยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ายายนาลีก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่ายายนาลีไปหาหมอมาแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ยายนาลีแหน่เด้อจ้าร่ำๆรวยๆกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย